กาแฟเบลโซ เป็นกาแฟเพื่อคนรักสุขภาพ ใส่ใจในทุกกระบวนการ คัดสรรจากกาแฟอาราบิก้าแท้จากสเปน ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาล ผสมผสานกับส่วนประกอบที่ลงตัวมากถึง ยี่สิบเก้า ชนิด ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากกระบองเพชร ส้มแขก ถั่งเช่า ทำให้รสชาติหอมอร่อย กลมกล่อม กาแฟเบลโซ ห่วงใยคุณ มอบให้กับคนรักสุขภาพเช่นคุณ เลขที่อย หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า เก้า สอง ศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ด
โกโก้เพื่อคนรักสุขภาพ คัดสรรเมล็ดพันธุ์โกโก้เกรดพรีเมียมจากฝรั่งเศส ผสมผสานกับส่วนประกอบธรรมชาติกว่า ยี่สิบเก้า ชนิด ไม่ว่าจะเป็นครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าว คอลลาเจน สารสกัดจากเมล็ดงาดำ สารสกัดจากส้มแขก สารสกัดจากใบเจียวกูหลาน สารสกัดจากโกจิเบอรี่ สารสกัดจากทับทิม สารสกัดจากชาเขียวอัลคานิทีน เบต้ากลูแคน ผงกระเจี๊ยบ ทำให้รสชาติหอมอร่อย เหมาะกับคนดูแลสุขภาพเช่นคุณ ดื่มได้บ่อย อร่อยทุกแก้วที่ชง เลขที่อย หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า เก้า สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง
เอ Mix Plus เราจะไม่หยุดที่จะสรรหาส่วนประกอบที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็น น้ำพลูคาวช่วยปรับสมดุลร่างกาย น้ำเถาวัลย์เปรียงลดอาการปวดเมื่อย น้ำบลูเบอร์รี่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ น้ำราสเบอร์รี่เข้มข้นเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย น้ำองุ่นเข้มข้นช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ผงน้ำมังคุดช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมและระบบประสาท น้ำมะขามป้อมเข้มข้นมีวิตามินซีสูง โกจิเบอร์รี่ช่วยบำรุงสายตา และสารสกัดจากสมุนไพรอื่นๆอีกมากมาย รวมไว้ในขวดเดียว เอ Mix Plus เพราะเราเข้าใจว่าชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากการมีสุขภาพที่ดี เลขที่อย หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า เก้า สอง ศูนย์ สาม เก้า ห้า เอลโซ ช่วยปรับสมดุลร่างกายสำหรับผู้ที่เป็นไมเกรน นอนหลับยาก อาการไวทอง ประกอบไปด้วยน้ำมันที่มีประโยชน์ ห้า ชนิด น้ำมันงาม่อนช่วยปรับสมดุลร่างกาย น้ำมันงาช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน น้ำมันรำข้าวบำรุงผิวพรรณให้ดูอ่อนเยาว์ น้ำมันกระเทียมช่วยลดคอเลสเตอรอล น้ำมันงาดำช่วยลดความดันโลหิต สุขภาพดีครบจบในหนึ่งเดียว เลือกคุณภาพ เลือกเอลูโซ เลขที่อย หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ เจ็ด ห้า เก้า สอง ศูนย์ สาม เก้า สาม
เดซิรา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ที่ต้องการฟื้นฟูผิวพรรณให้กระจ่างใส และปรับสมดุลร่างกาย ประกอบไปด้วยคอลลาเจน สารสกัดจากมะเขือเทศ โคเอนไซม์คิวเทน สารสกัดจากเปลือกสน สารสกัดจากตังกุย และยังมีส่วนประกอบที่สำคัญอีกมากมายรวมไว้ในเดซิรา เดซิรา สวยครบสูตรจากภายในสู่ภายนอก เลขที่อย หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า เก้า สอง ศูนย์ สาม แปด ศูนย์
มาดูแลระบบการขับถ่ายเสริมภูมิคุ้มกันผิวพรรณผ่องใสด้วย Everest Fiber ที่ผสานสารสกัดจากธรรมชาติไว้ถึง ยี่สิบสอง ชนิด และมีส่วนช่วยในด้านต่างๆ อาทิเช่น มีส่วนช่วยให้ระบบการขับถ่ายทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
เอเวอเรสต์ไฟเบอร์ตอบโจทย์ทั้งสาวเล็กสาวใหญ่สาววัยไหนก็ทานได้อร่อย และดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ ทานง่ายอร่อยด้วยเหมือนเรารับประทานน้ำผลไม้ปกติเลย เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยก็รู้สึกโล่งโปร่งสบาย คือหมดไส้หมดพุงจริง และที่สำคัญคือผิวพรรณเราเนี่ยดูดีขึ้นใสขึ้น พุงยุบ ใส่เสื้อ crop เสื้อเอวลอยก็มั่นใจค่ะ
จากที่เคยท้องผูกถ่ายสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ตอนนี้ก็คือถ่ายเป็นปกติแล้วครับทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นครับ เราไม่ปวดบิดเหมือนพวกยาระบายทำให้เราไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคร้ายครับ
เมื่อก่อนก็จะมึนๆเบลอๆดูโทรมๆค่ะ เพราะว่าเรานอนไม่พอ เป็นคนที่เครียดง่ายกับสภาวะแบบนี้ จนทำให้นอนไม่ค่อยหลับ ความจำไม่ดี ผิวพรรณก็ดูแย่ กลุ้มมากค่ะ พอได้มาลองใช้เบต้าซี มันเหมือนกับว่าร่างกายได้กลับมาฟื้นฟูอีกครั้งค่ะ ทำให้กลับรู้สึกว่ามัน refresh แล้วก็มีพลังมากขึ้น เวลาทำงานก็ไม่รู้สึกง่วงหรือว่าเพลียเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ผิวพรรณมันดูสดใส แล้วก็ไม่หมองแล้วค่ะ
ตอนนี้อายุมากแล้วค่ะ ภูมิต้านทาน ภูมิคุ้มกันต่างๆ มันก็ต่ำ ป่วยง่ายมาก รู้สึกกลัวค่ะ กลัวทั้งโรคชุดคนแก่ กลัวทั้งโรคไวรัสหรือว่าไข้หวัดต่างๆ ที่ตอนนี้รู้สึกว่ามาแปลกๆมาเยอะมาก จนต้องหาตัวช่วยมาเสริมภูมิต้านทาน อย่างวิตามินซีเข้มข้น พอได้ลองใช้เบต้าซีสักพักหนึ่งก็รู้ได้ทันทีเลยค่ะว่าอาการที่เราป่วยบ่อย แล้วก็ภูมิแพ้ขึ้นง่ายเนี่ยมันลดน้อยลงค่ะ เราชักเริ่มมั่นใจในรู้สึกมั่นใจในตัวเองแล้วแหละว่า เอ่อเราจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอย่างแน่นอน แถมยังได้ผิวพรรณสวยสดใสมีออร่าขึ้นอีกด้วยนะคะ